13 เรื่องยิ่งเข้าใจยิ่งแข็งแกร่ง จากคุณ Harsh Makadia นักธุรกิจและโปรแกรมเมอร์ผู้ติดตามหลักแสนใน Twitter ครับ ข้อแรก อยากได้อะไรอย่ารอ เราต้องเป็นคนรับผิดชอบชีวิตของเรา อยากได้อะไรให้ลงมือทำ ไม่มีใครมาทำให้เรา หรืออย่ารอโอกาสเข้ามาชนครับ ข้อ 2 เรื่องในอดีตเป็นได้แค่บทเรียนครับ ไม่ว่าจะดีหรือร้ายก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันแล้วไปต่อนะครับ ข้อ 3 วันพรุ่งนี้ไม่แน่นอน เหมือนอย่างคำที่ว่าเราไม่มีทางรู้ว่าวันพรุ่งนี้หรือวันตายอะไรจะมาก่อนกัน เพราะฉะนั้นครับทำวันนี้ให้เต็มที่แบบที่ไม่เสียดายเมื่อมองย้อนกลับมา อย่ามัวแต่ผัดวันประกันพรุ่งเพราะคิดว่าเรายังมีเวลาเหลืออีกเยอะ อย่างน้อยถ้าวันนี้เราได้ทำในสิ่งที่อยากทำได้ลองทำทั้งหมดแล้วนะครับ เราก็มีเวลาที่เหลือไปใช้ชีวิตแล้วก็มีความสุขได้มากกว่า ข้อ 4 ไม่ใช่ว่ายุ่งจนไม่มีเวลาแล้วชีวิตจะดีขึ้น หลายคนชอบบอกยุ่งมาก มีงานเยอะไม่มีเวลา แต่ชีวิตก็ยังไม่ไปไหนครับ เพราะว่าเขาไม่รู้จักจัดเวลาไปในเรื่องที่สำคัญกับชีวิตเขาครับ และก็ยังไม่จัดลำดับความสำคัญด้วยว่าต้องทำอันไหนก่อนหลัง ทำให้ทำทุกอย่างพร้อมกันจนมันเละเทะไปหมด สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันครับ เราก็ควรหาว่าอะไรที่สำคัญกับชีวิตเราจริงๆ ที่เป็นสิ่งที่เราต้องการจริงๆ เราก็ทำไปทีละอย่างนะครับ ข้อ 5 ความพยายามทุกครั้งไม่ใช่ว่าจะสำเร็จทุกครั้งครับ บางทีเราทำเต็มที่แล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่จะล้มเหลวได้ แต่ผมไม่ได้บอกให้เราท้อจนไม่ทำอะไรเลยนะครับ คือเราทำเต็มที่เพื่อให้โอกาสความสำเร็จเนี่ยมันเกิดขึ้นได้มากที่สุด ถ้าสำเร็จก็จะดีสำหรับเรา แต่ถ้าล้มเหลวเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้เราก็เริ่มต้นใหม่โดยมีทักษะเพิ่มขึ้น แล้วถ้าเราทำอย่างต่อเนื่องเนี่ยเราก็จะเก่งขึ้นจนสำเร็จได้ครับ ข้อ 6 ประสบการณ์สำคัญกว่าความรู้ทฤษฎี เพราะต่อให้เราอ่านหนังสือวิธีการว่ายน้ำจนหมดทั้งโลก แต่ไม่เคยลงน้ำเลยก็ว่ายไม่ได้นะครับ ข้อ 7 เราทำให้ทุกคนชอบไม่ได้ครับ ไม่ว่าเราจะทำดีแค่ไหน จะมีทั้งคนที่ชื่นชมแล้วก็หมั่นไส้หาที่ติอยู่ดี แต่คนเดียวที่เราต้องใส่ใจนะครับ คือตัวเราเองครับ ที่รู้ว่าวันนี้เราทำอะไรแล้วมีความสุขแล้วทำไปเพื่ออะไรครับ ข้อ 8 ยิ่งมีข้ออ้างยิ่งดูโง่ครับ ถ้าทำผิดก็ให้ยอมรับผิด แล้วก็ปรับปรุงแก้ไข เป็นวิธีเดียวเลยครับที่ทำให้เราเก่งขึ้นดีขึ้น แต่การมีข้ออ้างข้อแก้ตัวเนี่ยเป็นการบอกคนอื่นว่าเราเนี่ยพึ่งพาไม่ได้ แล้วก็ไม่อยากที่จะพัฒนาตัวเอง ข้อ 9 เราเลือกที่จะมีความสุขได้ครับ ตื่นขึ้นมาตอนเช้า จะรู้สึกแย่กับวันนี้หรือรู้สึกดีกับวันนี้ ตอนไปทำงานจะรู้สึกเบื่อเครียด หรือจะรู้สึกขอบคุณที่วันนี้ยังมีงานทำได้สร้างคุณค่าอยู่ เราเลือกได้นะครับ ข้อ 10 รอพร้อมก่อน เราค่อยทำค่อยเริ่ม มันไม่มีจริงในโลกนี้ครับ คนที่ทำอะไรสำเร็จในชีวิตนะครับ เขาจะลงมือทำทันทีเลยครับ ข้อ 11 ไม่ว่าเราจะดีแค่ไหนก็จะมีคนดีกว่าครับ เรารวยแล้วก็จะมีคนรวยกว่า เราหล่อสวยแล้วก็จะมีคนหล่อสวยกว่า เพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสนะครับ แค่มีความสุขในจุดที่ยืนก็พอ เพราะว่าคนที่รวยกว่าดีกว่า หรือมีอะไรมากกว่าเราไม่ได้มีความสุขกว่าเราเสมอไปนะครับ ข้อ 12 เราเป็นคนสำคัญกับคนบางคนเสมอ เวลาคิดอะไรทำอะไรก็ให้คิดถึงคนที่เรารักแล้วก็คนที่ห่วงเราด้วยนะครับ ข้อ 13 เวลาเราทำโฟกัสที่การกระทำไม่ใช่ผลลัพธ์ แค่เรารู้ว่าเราทำเต็มที่ผลลัพธ์จะออกมายังไงก็อีกเรื่องครับ ชีวิตจะมีความสุขมากกว่านะครับ ขอให้มีชีวิตที่ดีและมีความสุขครับ ก็ไลค์แชร์ติดตามคอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับ ผมเล่าเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์การลงทุนสุขภาพการพัฒนาตัวเองครับ โค้ชหมูสวัสดีครับ